สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Ameen Realestate นะคะ วันนี้อามีนจะพาทุกท่านมาชมพูลวิลล่าสวยๆกันนะคะ วิลล่าที่นี่ตกแต่งสไตล์โมเดิร์นที่ผสมผสานกับธรรมชาติได้อย่างลงตัว วิลล่ามีขนาด สอง ห้องนอน สาม ห้องน้ำ และมีพื้นที่ใช้สอยมากถึง สามร้อยเก้าสิบเอ็ด ตารางเมตร คุณสามารถเดินทางไปยังหาดต่างๆได้ เช่นหาดลายัน หาดบางเทา และหาดสุรินทร์เพียงแค่ ห้า นาที วิลล่าแห่งนี้ตกแต่งได้อย่างหรูหรามากๆเลยค่ะ คุณภาพระดับ World Class การันตีด้วยรางวัลมากมาย ไม่ว่าคุณจะซื้อเพื่ออยู่อาศัยหรือซื้อเพื่อการลงทุนก็คุ้มและดีมากๆค่ะ วิลล่าหรูในทำเลทองของภูเก็ตหาได้ไม่ง่ายเลยนะคะ ห้องนอนทุกห้องก็เชื่อมต่อกับพื้นที่สีเขียว ทำให้ทุกท่านได้สัมผัสกับความสดชื่น ดีไซน์ของห้องน้ำทุกห้องในตัววิลล่าก็ใช้หินอ่อนทั้งนั้นเลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ สวยถูกใจไหมเอ่ย อากาศดีบริเวณโดยรอบดีมากๆเลย ดูวิวห้องนอนสิคะ เห็นสระว่ายน้ำล้อมรอบเลย สดชื่นมาก ถ้าถูกใจก็รีบหน่อยแล้วกันนะคะ เพราะตอนนี้ที่พร้อมเข้าอยู่มีเหลือเพียงแค่สองหลังเท่านั้นค่ะ ส่วนเรื่องราคาเราสามารถทำดีลพิเศษให้ทุกท่านได้อย่างแน่นอนค่ะ ให้ทุกท่านมั่นใจได้เลยนะคะ หากคุณซื้อวิลล่ากับเราคุณจะได้ดีลพิเศษอย่างแน่นอน โปรโมชั่นพิเศษนี้สำหรับลูกค้าเพจ Ameen Realestate เท่านั้นนะคะ สามารถติดต่อนัดชมวิลล่ากับเพจ Ameen Realestate ได้ทุกวัน สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ